Surgery, well, the surgery,
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
was it?
วันนี้พี่ยาย่านะคะ ก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเช่นเคยนะคะ
No, but the surgery invited off,
ส่ง ตรงสิ่งดีๆ
well, if the surgery invited me,
จากอังกฤษ ถึงทุกคนทั่วโลกนะคะ
they make an appointment
วัน นี้นะคะพี่ยาย่าไป
at Newton,
ฉีดวัคซีนมาค่ะ
if it is.
ทุกคนคะอุ้ยบริการดีมากเลยค่ะ บริการดีมากที่ประเทศอังกฤษเจ้าหน้าที่นะคะ
No,
ต้องขอบคุณรัฐบาลประเทศอังกฤษมากๆนะคะ
no.
ดีมากเลยบริการประชาชนดีมากนะคะฉีดไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
I know Mason's starting tomorrow,
โค วิดนะคะ
but don't be the don't be going to get the invitation to do it.
คือมันไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ถ้าคนบอกว่าเป็นโน่นเป็นนี่ไม่ไม่ใช่เลยค่ะ
No.
เพราะว่าพี่ยาย่าไปฉีดมานะ
Yeah.
ธรรมดาเฉยๆ ไม่มีปฏิกิริยา
Well, I know, I know Denise went, she had to go to Leicester,
อะไรเกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นการที่เราไปฉีดวัคซีนโควิดมันดี
from places in Leicester, from the pharmacy to Leicester.
ต่อตัวเราค่ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้นะคะการที่เราจะพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นชีวิตของเราดีแน่
Yeah.
ถ้าเรารู้จักการพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นค่ะทุกคนค่ะ
No.
ถ้าเราอยากมีนิสัยในการ พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นมันก็จะทำให้ชีวิตของเรา
Yes, they are, thanks, very nice.
เนี่ย
Mayflower, yeah.
มันดีขึ้นแน่นอนแม้แต่การ เปลี่ยนนิสัยแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
Oh, yeah, very nice.
หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
Mm.
เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา
Yeah.
ได้ระดับหนึ่งค่ะทุกคนค่ะนะคะ
Oh, yeah. Yeah.
วันนี้พี่ยาย่ามาช้าหน่อยไม่เป็นไรเนาะนะคะ
Yeah.
วันนี้นะคะถ้า
Yeah.
เราเปลี่ยนนิสัยบางอย่างของเรานิสัยแย่ๆของเราทิ้งไป
Yeah.
อย่างเช่น นิสัยขี้เกียจ
Yeah.
นิสัยตื่นสาย หรือนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง
Yeah.
หรือนิสัยที่ชอบพูดว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำ เอาไว้ก่อน ถ้าเราเปลี่ยนนิสัยพวกนี้ทิ้งไปได้นะคะ
Yeah. Yeah.
ชีวิตของเราจะพัฒนาเพิ่มขึ้นมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะ
Yeah.
อะไรที่เราทำซ้ำๆย้ำๆถี่ๆ
Yeah.
มันจะกลายเป็นนิสัยใหม่ของเรานะคะอะไรที่เราทำย้ำๆถี่ๆ
Yeah. Yeah.
มันจะ กลาย เป็นนิสัยใหม่ของเราค่ะทุกคนค่ะนะ
Well, I went to, we went to
คะ เพราะ
get meeting today, come back,
ฉะนั้นนะคะ อยากพัฒนาตัวเองก็ต้อง
we're at Newell.
เปลี่ยนนิสัยให้ได้หรืออยากทำนิสัยดีๆนะคะ
And there was three or four cars parked up in the car park, and their engines on the talking to each other.
อยากทำนิสัย ดีๆให้มันมีติดตัวเราตลอดชีวิตของเราเราก็ต้องทำซ้ำๆย้ำๆ
What they were doing,
ถี่ๆนะคะ
they stood there talking to each other.
ทำซ้ำๆย้ำๆ ถี่ๆนะคะเกินยี่สิบเอ็ด
No shopping, nothing.
วันขึ้นไปมันจะกลายเป็นนิสัยใหม่ของเราทันทันทีทุกคนค่ะนะคะ นิสัยนะคะ นิสัยเล็กๆนะคะ นิสัยเล็กๆที่เราทำมันอาจจะสร้าง
No.
ความสำเร็จ
They'd all, they'd all parked up, you know, with engines in the car park.
ที่ยิ่งใหญ่ให้ เราได้ทุกคน คะ นิสัยเล็กๆ ที่เราทำอ่ะ
One one the yellow, the
มันอาจจะสร้างความยิ่งใหญ่
up the wall,
ให้กับเราได้ค่ะทุกคนคะ
up the side of the place, they all parked up there.
อย่างเช่น การที่เรารักงานที่เรา ทำ
Like a chin wagging.
ถ้าเรารักงานที่เราทำนะคะ มันก็จะทำให้เรานะคะ กระตุ้นตัวเราเองอ่ะให้ทำงานมากขึ้น มันจะกระตุ้นตัวเราเองให้ทำงานเพิ่มขึ้น
No.
และให้เรามีศักยภาพเพิ่มขึ้นในงานของเรา
No.
นั่นก็คือนะคะ การที่เรารักงานของของเรา นี่ก็คือการที่มันเป็นนิสัยเพิ่มขึ้นของเรานะคะ
Oh, the red engine. Bloke, bloke walked bloke next to him, just his nose.
คน ส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่แล้วค่ะทุกคนคะเวลาที่เขา
Everything I've got over the, you know, four case one,
มีทักษะความสามารถใดๆนะ
ear one there, that one side of nose.
คะ แล้วความสามารถนั้นอ่ะมันจะถดถอยลงทุกทีนะคะเมื่อเวลาผ่านไปหลายปีมันจะกลายเป็นทำโดยอัตโนมัติ
No. You can tell him it won't bother anyway.
คือไม่ต้องใส่พลังอะไรลงไปหรือ
You're not supposed to wear it. You're, you're not wear it over your chin.
ไม่ต้องใส่ความ เหมือนกับพิถีพิถันลงไปนะคะเพราะนิสัยนั้นเราได้มาแล้วนะคะก็คือทำหลายปีจนเกิดความเคยชินนิสัยนั้นนะคะเราก็จะเหมือนกับว่าทำโดยอัตโนมัติพลังไม่มีนะ
Yeah.
คะ
Yeah, yeah.
เหมือนกันกับในชีวิตของเราเวลาที่เราได้นิสัยอะไรมา
Just tell them not to wear it under your chin.
แล้วอย่างเช่น
Don't pull it down under your chin.
ทำกับข้าวเป็น
Because your chin you get infected, and when you pull it up,
หรือ ทอด ไข่เป็นหรือเรารีดผ้า เป็น
you know, your mouth.
เราซักผ้าเป็นนิสัยพวกนี้เรารู้แล้วเออเราทำได้แล้วเรารู้แล้วว่าเราทำเป็น
No. What can I, what can I,
นะคะมันจะ ไม่ เกิดการพัฒนาเพราะเราบอกว่าเรา
what can I do?
รู้แล้วนะคะ
Well, they were spreading the wound again.
ทั้งทั้ง ที่การทำอาหารเราสามารถที่จะพัฒนามันเพิ่มขึ้นอย่างทอด
I said, well, no one will wear that.
ไข่ทอดไข่ยังไงให้มันฟูให้มันหอมให้มันอร่อยให้มันนุ่มนะคะมันสามารถทำได้แต่เราพอเราพูดคำว่ารู้แล้วทำได้แล้วมันก็จะลดพลังงานของเราลงโดยทันทีนะคะมันจึงกลายเป็นนิสัยที่เรา
Yeah. No. I've got to wait till the end of April, I think, for the second one.
รู้แล้วอ่ะคือฉันทำไปแล้วไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรก็ได้แบบนี้ค่ะเหมือนกันกับในชีวิตของเรานะคะ
Yeah. But that's the doctor. But,
คุณบอกว่าเอ้ยรู้แล้วไม่ต้องพัฒนาเพิ่มไม่ต้องทำอะไร
yeah.
เพิ่มแบบนี้
And when the doctor rang me, got the mobile, I said,
นะคะ เรื่อง
uh,
เล็กๆนะคะ
I, they never told me I got the second one.
เรื่องเล็กๆน้อยๆ
I said, oh, it's on our system that we've been notified end of April
มันสามารถ ทำให้นิสัยของเราอะโตขึ้นได้
uh, for the second one.
จากเรื่องเล็กๆน้อยๆอะนะจากเรื่องเล็กๆน้อยๆอะมัน
Yeah.
สามารถ ที่จะเปลี่ยนแปลง
Well, they said they told me I got my first one,
นิสัยของเรา ได้ทุกคนคะนะคะมันมีผลต่อชีวิตของ
and that's why I said, um,
เรานะคะ
yeah, that's what I mine did.
นิสัยพวกนี้มันมีผลต่อชีวิตของเราอย่างมากเลยนะคะ อย่างบาง คนนะคะ
Yeah, I got a letter first
อย่าง อย่างบางอย่างนะคะอย่างเรานะลองจินตนาการเวลา
saying, you, you know, you, you invited. And I, I looked online, I went to bloody Leicester.
ที่เราเป็นเด็กอย่างเงี้ย เวลาที่เราเป็นเด็ก นะคะเราเห็นรองเท้าของพ่อกับแม่อย่างเงี้ยเราไปใส่
It was miles away. And then I saw the text saying um,
มันจะเล็กใช่ไหมคะเท้า
on the doctors to click this link
เราเพราะอะไรเพราะเท้าเราเล็ก
and get the meeting.
เรายังโตไม่พอมันก็เลยไม่สามารถใส่รองเท้านั้นได้เหมือนกันค่ะเหมือนกับนิสัยของเรานะคะเราอยากได้สิ่ง
Yeah. Yeah.
ไหนที่มันคู่ควรกับเรา
Well, they popped a, a, a message.
นะคะเราจะต้องทำตัวของเราให้คู่ควรกับสิ่ง
Was yesterday, Friday?
นั้น
No, Friday she got the message.
เหมือนกัน นะคะบางคนนะคะบางคนอยากได้เงินแสนเงิน
Yeah.
ล้านบาง
Uh, I clicked on the link and got a ring
คนอยากได้เงิน แสนเงินล้าน
Sunday.
แล้วเราทำนิสัยของเราให้คู่ควรกับเงินแสนเงินล้านหรือยังนะคะ
Mm.
บางคนนะคะ
Yeah.
เรียนกฎแรงดึงดูดมารู้เลยรู้หมดแล้ว
Yeah. Yeah.
นะคะว่าต้องจินตนาการต้องเห็นภาพถ้าเราอยากได้เงินเราต้องจินตนาการเห็นภาพรู้สึก
Yeah. I'll give that I'll give that bloke a, I'll give that bloke a ring tomorrow.
รู้สึก นะคะรู้สึกกับมันเห็นภาพบ่อยๆจินตนาการ ตัวเองนะคะ
See if he can see what see what he can do about, you know,
แล้ว ก็รู้สึกว่าเราได้ เงินนั้นมาแล้ว
having a chat with Louise.
แต่
Okay, I'll, I'll get back to you on that.
จินตนาการอย่างเดียวค่ะไม่ยอมออกไปทำงาน
Okay.
ไม่ยอมทำอะไรเลยอะอยู่บ้านเฉยๆมันไม่สามารถที่จะสำเร็จได้คุณไม่สามารถที่จะคู่ควรกับเงินจำนวนนี้
Oh, yeah. Yeah.
ได้เลยค่ะทุกคนคะ
Right, I will do.
ต่างกันค่ะ
Uh, uh, take care.
กับคนนะคะกับอีกคนหนึ่งที่เขารู้เรื่องกฎแรงดึงดูดเขาเข้าใจในการใช้กฎแรงดึงดูดจริงๆกับคนนี้เขาเข้าใจและใช้กฎแรงดึงดูดจริงๆนะคะเขาจะรู้ว่าเขาคู่ควรกับสิ่งที่เขาปรารถนาเขาจะทำนิสัยให้คู่ควรกับสิ่งที่เขาปรารถนานะคะเขาจินตนาการเห็นภาพในสิ่งที่เขาอยากได้คิดซ้ำๆย้ำๆส่งความรู้สึกส่งคลื่นออกไปนะคะคิดดีทำดีรู้สึกดีและเขาทำงานที่เขารักด้วยและเขาก็ทำงานเพิ่มทำงานเสริมเพิ่มมีเงินเพิ่มเขาไม่ได้จินตนาการอย่างเดียวนี่คือคนที่เข้าใจกฎแรงดึงดูดจริงๆเขาจะเข้าใจว่ามันจะต้องจินตนาการรู้สึกเห็นภาพและอยู่ในคลื่นบวกอยู่ในคลื่นที่มันดึงดูดได้ถึงสามารถที่จะคู่ควรกับสิ่งที่เขาปรารถนานะคะต้องทำงานด้วยนะคะจินตนาการเห็นภาพดีดดือดมอยู่บ้านอย่างเดียวนะคะไม่สามารถที่จะมีเงินแสนเงินล้านได้ค่ะทุกคนค่ะอย่าเข้าใจผิดนะคะถ้าเราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดจริงๆเราจะเข้าใจ
I hope you're all right tomorrow. Take care. Cheers. Cheers. Bye.
เข้าใจมันจริงๆอ่ะมันจะต้องทำงานด้วยหรือสร้างโอกาสให้ตัวเองด้วยไม่ใช่นั่งจินตนาการอยู่บ้านเฉยๆโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยคุณไม่สามารถที่จะได้สิ่งที่คุณปรารถนาเพราะคุณทำตัวไม่คู่ควรนะคุณพัฒนานะคะนิสัยของคุณยังไม่คู่ควรกับสิ่งที่คุณจะได้ค่ะทุกคนคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้สิ่งไหนเราปรารถนาให้เราประสบความสำเร็จปรารถนาให้เราได้เงินแสนเงินล้านเราจะต้องสร้างนิสัยใหม่ของเราให้คู่ควร เคยคิดลบก็ต้องคิดใหม่เปลี่ยนนิสัยใหม่ให้เป็นคนคิดดี นะคะไม่ว่าสิ่งไหนเกิดขึ้นเคยตีลบอะตีความหมายลบตลอดเปลี่ยนมาตีความหมายใหม่เปลี่ยนความหมายให้มันเป็นพลังบวกนะคะสร้างคลื่นสร้างโอกาสให้ตัวเองสร้างโอกาสให้ตัวเองที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะด้วยการเปลี่ยนคลื่นของเราให้ยืนหนึ่งในคลื่นบวกคลื่นดีนะคะเท่านั้นถ้าเรารู้สึกว่าตัวรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในคลื่นที่ยังไม่ดีคุณสามารถที่จะเปลี่ยนคลื่นของตัวเองนะคะเพื่อที่จะให้เราไปอยู่โฟลว์กับสิ่งที่เราปรารถนานะคะสิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้นต้องการสิ่งไหนนะคะคุณรู้สึกมันบ่อยๆจินตนาการมันบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆจนกลายเป็นนิสัยของเรานั่นคือการที่เราพัฒนาความคิดความสามารถของเราสวัสดีค่ะคุณทิพย์นะคะเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราค่ะทุกคนคะ รู้จักกฎแรงดึงดูดมันก็ต้องใช้ให้เป็นด้วย รู้อย่างเดียวนะคะ รู้อย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำอะไรเลยนะคะ นอนแค่สะดือดมอยู่ที่บ้านคุณก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดเงินแสนเงินล้านได้ แม้แต่เงินหมื่นค่ะ ก็ยังดึงดูดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นอยากมีนะคะชีวิตที่ดีคุณต้องเปลี่ยนนิสัยใหม่ของคุณนะคะ นิสัยที่มันเคยขี้เกียจ นิสัยที่เคย ผัดวันประกันพรุ่ง นิสัยขี้บ่น นิสัยที่เป็นคนขี้วีนนะคะ โกรธง่ายแบบนี้คุณก็ต้องเปลี่ยนมันให้หมดนะคะ เปลี่ยนตรงกันข้าม เปลี่ยนตรงกันข้ามแล้วคุณสามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้แน่นอนค่ะ ถ้าเรานะคะเข้าใจนะคะ ถ้าเราเข้าใจการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ถ้าคุณสมมุติสิถ้าคุณเป็นจักรวาลนะคะ ถ้าคุณเป็นจักรวาลคุณต้องการที่จะนะคะให้เงินกับใครนะกับคนที่จินตนาการซ้ำๆย้ำๆคิดดีนะคิดบวกแต่ไม่ออกไปทำงานไม่ทำอะไรเลยอะอยู่บ้านเฉยๆนะกับคนที่คิดดีคิดบวกจินตนาการเห็นภาพซ้ำๆย้ำๆนะเห็นภาพเงินนะคิดดีคิดบวกเหมือนกันแต่เขาลงมือทำงานลงมือสานฝันทำสิ่งที่เขาปรารถนาด้วยหัวใจด้วยความรักนะคะคิดดูว่าถ้าเราเป็นจักรวาลเราจะให้ใครคนไหนที่จะคู่ควรกับเงินแสนเงินล้านคนไหนที่จะคู่ควรที่จะได้สิ่งที่เขาปรารถนาคนไหนที่เขาคู่ควรนะคะนั่นคุณต้องคิดดูนะคะลองคิดดูนะและไปทบทวนใหม่ในการใช้กฎแรงดึงดูดให้เข้าใจแล้วก็ให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะนะคะที่กดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้นะคะพี่ยาย่าก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะไปแล้วบาย